ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง POJJI SAY กลับมาอีกครั้งนะครับ กับวันนี้พจจิจะมาเซเรื่องอะไร ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของปารีสแซงต์แชร์แมงกันดีกว่าครับ ยักษ์ใหญ่จากแดนน้ำหอมทำไมถึงอยากจะพูดเรื่องของปารีสแซงต์แชร์แมง เพราะว่าจากการสร้างทีมครับ นับตั้งแต่ อัลเคไลฟี่เนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ไหมเขาก็พยายามปลุกปั้น ให้ตอนนั้นเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงจากยักษ์หลับ กลับมาเป็นยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงหรือลีกของเมืองน้ำหอมฝรั่งเศสให้ได้นะครับ ซึ่งเป้าหมายใหญ่สุดของคนที่มาเทคโอเวอร์ฟุตบอลในสโมสรยักษ์ใหญ่ในระดับในระดับยุโรปเนี่ยคงหนีไม่พ้นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ อัลเคไลฟี่ พยายามสร้างทีม ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยสร้างทีมด้วยการทุ่มซื้อซุปเปอร์สตาร์เข้ามาร่วมทีมครับ นับตั้งแต่ยอมทำลายสถิติโลก ในตอนนั้นซื้อเนย์มาร์เข้ามาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์หรือ สองร้อยสอง ล้านยูโรครับ เนย์มาร์เข้ามาคนแรกหลังจากนั้นก็ตามด้วยคิลิยัน เอ็มบัปเป้ สุดท้ายครับลีโอเนล เมสซี่กลายเป็น Three Kings หรือ Big Three ครับ ถ้าเปรียบเทียบ คำคำกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ย มันเปรียบเทียบเหมือนอยู่ใน เอ็น บี เอ ถ้ามีซูเปอร์สตาร์สามคนอยู่ทีม บางทีเขาก็เรียก Big Three บางทีก็เรียก Three Kings ด้วยกันนะครับ ซึ่งพอได้สามประสานครับ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ ลีโอเนล เมสซี่ แฟนๆ ปารีเซียงคงใฝ่ฝันถึงถ้วยหูยักษ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันอย่างแน่นอนครับ แน่นอนว่าทั้งสามคนคือนักเตะระดับ top five ของโลกแน่ๆ เมื่อมารวมตัวกันครับ การได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันจะไปเหลือบากว่าแรงอะไร แชมป์ลีกไม่ต้องพูดถึงกลับมายึดและก็ครอบครองเป็น number one ในลีกเอิงมาอย่างยาวนานครับนับตั้งแต่อัลเคเลฟี่เข้ามาเทคโอเวอร์ปารีสแซงต์แชร์แมง แต่ถ้วยหูยักษ์นี่สิ จากคาร์โลอันเชลอตติเข้ามาคุม จะมาริโอโปเชตติโนเข้ามาคุมจะเป็นกุนซือคนไหนก็ตามครับ เกาติเย่ก็ยังไม่มีใครสามารถพาปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ขึ้นเป็นเจ้าแห่งยุโรปได้สำเร็จสักทีครับ ทั้งตัวกุนซือรวมถึงทั้งสาม Kings ของปารีสแซงต์แชร์แมงที่อัลเคเลฟี่ปลุกปั้นแล้วก็สร้างขึ้นมาครับ สุดท้ายครับ ในเมื่อสามคนเนี้ยอยู่ด้วยกันก็เหมือนเสือสามตัวอยู่ในกรงหรืออยู่ในถ้ำเดียวกันครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่ กระทบกระทั่งกันบ้างครับ มันก็สะสมกันมาเรื่อยๆ ความเป็น number one ของทีมเมสซี่เนี่ยเก่งจนแบบ เขาไม่ได้ไปแย่งชิงอะไรความเป็นเบอร์หนึ่งของ ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่แล้ว เนย์มาร์เคยเป็นลูกน้องหรือเป็นผู้ไล่ตามลิโอเนลเมสซี่อยู่ในทีมบาร์เซโลนาครับเคารพเป็นพี่เป็นน้องกัน เพราะฉะนั้น เนย์มาร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ที่จะยอมลิโอเนลเมสซี่ แต่ตัวเนย์มาร์เองครับ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย มาก่อนคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับ ทั้ง การประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอล ความโด่งดังมาก่อน ย้ายทีมมาร่วมปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนคิลิยันเอ็มบัปเป้ เพราะฉะนั้นตัวเนย์มาร์จึงมองว่าเขาเนี่ยในบางครั้งครับสิทธิพิเศษควรอยู่ที่เขาสิ ไม่ว่าจะเป็นการยิงฟรีคิก หรือการยิงจุดโทษครับ แต่เอ็มบัปเป้ เริ่มโตขึ้น เริ่มไม่ยอมครับ และก็โดนให้ท้ายจากอัลเคเลฟี่ด้วย เพราะมีเรอัลมาดริดเริ่มชายตามองคิลิยันเอ็มบัปเป้ เพราะฉะนั้นเอ็มบัปเป้รู้ว่าเขาเนี่ยอาจจะถือไพ่เหนือกว่าสโมสร รวมถึงอีกสองซูเปอร์สตาร์ในทีมครับ ทำให้เขาเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มไม่ยอมละที่จะ สละฟรีคิกให้กับเนย์มาร์สละลูกจุดโทษให้กับเมสซี่หรือเนย์มาร์ครับเมสซี่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรสุดท้ายครับ มันก็เคยเกิดขึ้นในแมตช์แมตช์หนึ่งที่มีการแย่งยิงจุดโทษกันครับ แล้วอัลเคเลฟี่สุดท้ายเลือกใคร เลือกคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับ เนย์มาร์ย้ายออกไป จนกระทั่งมันถึงจุดอิ่มตัวจริงๆแล้วสำหรับลิโอเนลเมสซี่และทิศทางของปารีสแซงต์แชร์แมงที่จะนำไปสู่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันทำยังไงก็ทำไม่ได้สักทีครับ เมสซี่เริ่มอายุมากขึ้นก็ไม่อยากกรำศึกหนักในลีกยุโรปก็เลยย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ในสหรัฐอเมริกาก็ไปกอบโกยเงินกอบกลกอบโกยเงินอีกสักก้อนหนึ่ง ก็เลยเหลือคิลิยันเอ็มบัปเป้เป็นหัวโจกครับ ตอนนั้นก็แซวกันว่าเป็นประธานเป้อยากจะขออะไรก็ขอได้อัลเคเลฟี่เรียกร้องให้อยู่ต่อจนกระทั่งโหต้องให้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาครงเรียกเข้าไปพบ เพื่อเกลี้ยกล่อมให้คิลิยันเอ็มบัปเป้อยู่ต่อ อกตึงเลยเอ็มบัปเป้บอกฉันอกตึงเลยใหญ่สุดในปารีสแซงต์แชร์แมงละ กระชัดขจัดเนย์มาร์ออกไปละเมสซี่ก็ยอมออกไปละเพราะฉะนั้นคือ number one ครับในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับหลุยส์ เอนริเก้ก็เข้ามาคุมปารีสแซงต์แชร์แมง หลังจากที่เอ็มบัปเป้ขึ้นมาเป็น number one ของทีม อกตึงอย่างนี้อ่ายืนไปที่ไหนเปล่าว่าหล่อหล่อเหลือเกิน ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็พยายามสร้างทีมครับ เพื่อเข้ามาช่วยคีลิยันเอ็มบัปเป้เป็นตัว support ครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีนักเตะเอเชียเข้ามาร่วมทีมด้วยครับ นั่นคืออีคังอินครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงยอมซื้ออีคังอินมาจากรอยอัลมายอร์กาด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านยูโรครับ เพื่อมา support เพื่อมาปั้นให้คีลิยันเอ็มบัปเป้ยิงกระจัดกระจายและลองเปลี่ยนแผนดูจาก Three Kings ที่ไม่ประสบความสำเร็จในถ้วยหูยักษ์ ลองมี number one แค่คนเดียวสิ แล้วหาตัว support มาเพื่อให้เอ็มบัปเป้ได้เฉิดฉายเต็มๆเป็นคนเดียวเลย ฟรีคิกยิงไป จุดโทษยิงไป อีคังอินเข้ามา มาโกอาเซนซิโอเข้ามา โคโลมัวนี่เข้ามาครับ สุดท้ายจบซีซั่น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและรางวัลส่วนตัวที่คีลิยันเอ็มบัปเป้ใฝ่ฝันมากสุดคือบอลลงดอร์ครับ ก็ยังไม่ได้ครับ สุดท้ายเอ็มบัปเป้เลยทิ้งปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อทำตามความฝันที่ยอมสละความฝันมา สองสาม ปีละ โดนเกลี้ยกล่อมมาหลายรอบก็อยู่ต่อจนซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปนี้ เอ็มบัปเป้บอกพอละ ฉันจะไปเรอัลมาดริดและสุดท้ายไปเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยย้ายไปแบบฟรีๆครับปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ได้แม้แต่แดงเดียวจากค่าตัวคีลิยันเอ็มบัปเป้เลยครับ ท้ายซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หลุยส์เอนริเก้เริ่มรู้ละว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายไปแน่นอนครับ ย้ายออกจากทีมแน่นอน ก็เลยเริ่มหาวิธีการที่ไม่มีเอ็มบัปเป้เริ่มหาคนนู้นมาปักคนนี้มาปัก จบซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไป ตอนนั้นก็ยังมีเอ็มบัปเป้อยู่ สุดท้ายเอ็มบัปเป้ก็ยังได้ลงอยู่เรื่อยๆนะครับคำถามเลยเกิดขึ้นว่า แล้ว key man หรือหัวใจในแนวรุกคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า คือใครครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ซื้อใครเข้ามาร่วมทีมเลย หรือยังไม่มีซุปเปอร์สตาร์คนไหนที่ตบเท้าเข้ามาแทนคีลิยันเอ็มบัปเป้โดยตรงนะครับ คาวิชา คาวารัชเคเลียก็ยังไม่มา วิกเตอร์โอซิมเฮงก็ยังไม่มาครับ ราฟาเอลเลอาก็ดูเหมือนจะอยู่ เอซีมิลานต่อ ตอนนี้เหมือนจะค่อนข้างเคว้งครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงในตลาดซัมเมอร์นี้ยังหานักเตะที่เข้ามาแทนคีลิยันเอ็มบัปเป้ไม่ได้ครับ จนกระทั่งครับ มาถึงเกมนัดกระชับมิตรกับสตวมกาสครับ วันนั้นผมนั่งดูไฮไลท์อยู่ ปรากฏว่าเอลิเก้เล่นระบบ สาม ห้า สอง ครับ ซึ่งจะมี มี ดี เอ็ม ซี เนี่ยเป็นตัวตัดเกมอยู่หน้าแผงหลัง สาม คนชัดเจนครับ และอีก สอง คนที่เป็น เอ็ม ซี ครับ จะเป็นตัวที่สามารถเป็น เอ เอ็ม ซี ไปในตัวและเป็น เอ็ม ซี ครับ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเหมือน Double Position ควบ สอง ตำแหน่งไปเลยครับ และ สอง คนที่ปักอยู่ข้างหน้าการ์ลอสโซเลครับ นั่นก็คือมาโกอาเซสโอและอีคังอินครับ ซึ่งนั้นซึ่งนั่นหมายความว่า หัวใจในการเดินเกมครับ จะอยู่ที่ สอง คนนี้ครับมาโกอาเซสโอและอีคังอินครับ และซึ่งผมก็มองว่าอีคังอินเนี่ยแหละ ที่ดูหลุยเอนริเก้ชื่นชอบเหลือเกินนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ดูแล้วเนี่ยเอนริเก้น่าจะให้อีคังอินครับ เป็นจุดศูนย์กลางคนใหม่ในการปั้นเกมรุกครับ หลังจากซื้อเข้ามาและเป็นตัว support ไปแล้ว แล้วรู้สึกประทับใจ จนกระทั่งมาถึงณตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าซีซั่น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับ อีคังอินจะเป็น key man ในเกมรุกทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่านับตั้งแต่ที่อีคังอินย้ายมาสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ตอนแรกเนี่ยอีคังอินเล่นในตำแหน่งปีกขวามาตลอด พอมาอยู่ในมือของหลุยเอนริเก้ปุ๊บ เอนริเก้ให้ขยับเข้ามาเป็นเหมือนเป็น inward winger ครับ เหมือนเป็น inward ปีกเข้ามาเพราะฮาชาบฮาคิมี่ครับ แบ็คขวาที่เล่นกึ่งวิงกึ่งปีกได้เนี่ย บุกมันเหลือเกิน แล้วก็มีส่วนร่วมกับแอสซิสต์แล้วก็ประตูมากมายครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ซึ่งแน่นอนว่าการหุบเข้ามาทำให้มันมีพื้นที่ที่ฮาคิมี่เนี่ยเติมได้สะดวกครับ แล้วกลายเป็นว่าพออีคังอินหุบเข้ามาตรงกลางครับ ดันเล่นดีครับ สามารถแจกจ่ายบอลได้อย่างอิสระ สามารถมีตำแหน่งที่ไม่ fix เล่นได้อย่างอิสระมากขึ้นครับ ทำให้อีคังอินครับได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากหลุยส์เอนริเก้และเคยปรับให้ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางมาแล้ว หรือเป็น playmaker มาแล้วในซีซั่นที่แล้วครับ เพราะฉะนั้นซีซั่นนี้ครับการวาง สาม ห้า สอง ของหลุยส์เอนริเก้จุดประสงค์หลักคือต้องการให้อีคังอินและมิดฟิลด์คู่กันครับ ในตำแหน่ง เอ็ม ซี เนี่ยผมว่ามาโกเซนโอเนี่ยไม่ได้ยืนเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักแต่อีคังอินจะยืนเป็นตัวจริงตัวหลัก เพราะยังมีอีกหลายคนครับวิตินยาชาวเนเวสที่เพิ่งย้ายเข้ามาสามารถเล่นตรงนี้ได้ครับ อีคังอินจะเป็นตัวยืนในแนวรุกและเป็นหัวใจสำคัญ ส่วนด้านข้างวิงแบ็กขวาซ้ายครับฮาชาฟอาคิมีและนูโน่เมนเดสโดดเด่นเหลือเกินในการบุกครับ เพราะฉะนั้นเอนริเก้พร้อมที่จะให้วิงแบ็กทั้งสองคนนี้ได้ลุกเต็มที่ครับ ทั้งฮาคิมีแล้วก็นูโน่เมนเดส ส่วนอีคังอินครับจะเป็นหัวใจและจะเป็นคนกำกับเกมเป็นหลัก ในการบุกของปารีสแซงต์แชร์แมงว่าจะขึ้นทางไหน จะจ่ายทะลุช่อง หน้าคู่ก็สามารถฉีกออกมารับบอลด้านข้างได้ด้วย อีคังอินก็สามารถขยับตัวเองออกไปด้านข้างได้ด้วยครับ นั่นคืออิสระการเล่นและแผนการเล่นของปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับหลุยส์เอนริเก้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อีคังอินครับ จะเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า POJJI SAY มองอย่างนั้นครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าเปิดซีซั่นมาจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนครับ ส่วนอีคังอินเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นคนเกาหลีใต้เนาะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เกิดที่อินชอนครับ แต่ว่าไม่เคยถูกปลุกปั้นในสโมสรจากเกาหลีใต้เลยนะครับ อีคังอินอยู่อินชอน เอฟ ซี ไม่นานครับฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ได้เดินทางไปที่ประเทศสเปนและเข้าศูนย์ฝึกเยาวชนของบาเลนเซียครับ ถ้าย้อนย้อนกลับไป สิบสาม ปีที่แล้วครับ ปัจจุบันอีคังอินอายุ ยี่สิบสาม ย้อนกลับไป สาม ปี เพราะฉะนั้น สิบ ขวบครับ อีคังอินถูกปลุกปั้นอยู่กับบาเลนเซียครับ รู้วิธีการเล่นของฟุตบอลสเปนครับ มันก็ไม่น่าแปลกใจหรอกที่ทำให้หลุยส์เอนริเก้ประทับใจได้ครับ อีคังอินใช้เวลา อยู่ หก ปีครับ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ครับ ขยับขึ้นมาอยู่บาเลนเซียยูธ และแค่ปีเดียวครับ จริงๆไม่ถึงปีด้วย หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาใน ชุดบาเลนเซียยูธ สองพันสิบแปด เดือนมกราคมขยับขึ้นไปอยู่ ยู สิบเก้า ครับ และอีกหนึ่งปีครับ ขยับขึ้นไปสู่บาเลนเซียเบครับ และอีกหนึ่งปีครับ จากบาเลนเซียเบขึ้นไปสู่บาเลนเซียชุดใหญ่ครับ แต่ด้วยสภาพทีมของไอ้ค้างคาวครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทางด้านสถานะการเงินทำให้ไม่มีซุปเปอร์สตาร์เข้ามาสนับสนุนพัฒนาฝีเท้าอีคังอินมากพอครับ อีคังอินดู drop drop ไปจากตอนแรกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยสูสีกับทาเคฟุสะคูโบะเลยนะครับ แต่สุดท้ายคูโบะแซงอีคังอินไปได้มากกว่า เพราะอีคังอินไม่สามารถมีตัว support ให้พัฒนาได้มากกว่าคูโบะครับ สุดท้ายอีคังอินย้ายไปอยู่เรอัลมายอร์กาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ ปลุกปั้นตัวเองอยู่ สอง ปีและปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ จนกระทั่งตอนนี้อีคังอินสามารถพัฒนาฝีเท้าจนเอาชนะใจหลุยส์เอนริเก้ได้สำเร็จ และอีคังอินครับ POJJI SAY ยังยืนยันว่าจับตาดูให้ดีครับ สอง พันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า จะเป็นหัวใจสำคัญแนวแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และคิดว่าหัวใจสำคัญในแนวรุกของปารีเชียงหรือปารีสแซงต์แชร์แมงคนใหม่ ที่ขึ้นมาเป็น number one แทนคีเลียน เอ็มบัปเป้คือใคร ถ้ายังไม่มีใครย้ายเข้ามา ไม่มีซูเปอร์สตาร์ย้ายเข้ามานะครับ และก็อย่าลืมครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ POJJI SAY commentator ฟุตบอลที่รีวิวรถได้นิดหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ